ไหนใครบอกอีไข่ขาวน่ารักลูกกูไม่ได้น่ารักอย่างเดียวหรอกนะกูจะบอกให้ตอนอ้อนขอจะกินข้าวเนี่ยโอ้โหแทบจะถวายบังคมก้มลงกราบกูทำตาหวานหยดย้อยส่งให้กูให้กูหลงแต่พอกินอิ่มแล้วนะโอ้โหเครื่องมันติดเริ่มเลยเอาเลยสุดๆดีสุดๆรับบทไถนาแล้วหนึ่งไถแง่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 โดดตีลังกาม้วนหน้าม้วนหลังอยู่ในกล่องเหมือนรถไต่ถังอยู่คนเดียวนะนะยังไม่พอนะรับบทแมวบินได้มึงดูนี่นี่มึงดูลูกกูบินได้
ทำ คึก ไง โอ้
โอ้แล้วคือตอนที่มันดีดนะมึงใครจะเล่นกับมันก็เล่นเถอะกูขอยืนอยู่ข้างบนรอดูแล้วกันกลัวมันเปิดสำนักสักยันต์ให้กูอีกห้าแถวมึงดูมันตัวใหญ่อย่างกับควายกับพี่เลี้ยงมันก็กลัวจนต้องปล่อยไม้ให้มึงเอาไปเล่นเองแล้วกันอีไข่ขาวพอไม่มีคนเล่นด้วยนะเขานอนกันหมดแม่งมานั่งทำหน้าตาน่าสงสารแล้วก็กระโดดขึ้นเตียงจะไปตามให้เขามาเล่นด้วยโอ้โห
กู แล้ว กู แล้ว แล้วพอ
ไม่มีคนเล่นด้วยแล้วกูก็ไม่เล่นด้วยนะมันก็งอนไปนอนตุ้ยนุ้ยทำตัวบวมๆอยู่คนเดียวมึงดูนะมันทำหน้าดูมันทำหน้ากูกับแฟนเป็นลูกไปโอ้มีรำคาญเลยนะมึงดูมึงดูมันทำมึงดูมันทำแหละตอนแรกก็กำพาหลังๆนี่กำแหงลูกกู
ดู พอ นี่